ทุกๆท่านครับ ทุกวันนี้แก๊ง call center เนี่ยก็ยังหลอกอยู่เรื่อยๆ ไอ้มุกเนี่ยโอนเงินมาตรวจสอบเนี่ย คือข่าวก็ออกแต่ก็ยังโดนกันเรื่อยๆคือ อย่างแรกเลยเนี่ย เวลามีใครโทรมาเนี่ยครับเขาจะบอกว่าเรามีความผิดเขาจะทำให้เรากลัว ที่สำคัญเนี่ย เขาจะพยายามดึงให้เราเข้าไลน์เพื่อ ให้เราเข้าไปพูดคุยในนั้น และที่สำคัญเนี่ยมันมีจุดที่เราควรจะสังเกตนะ ว่าอะไรครับว่า เราไม่ใช่บุคคลสำคัญ เราไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเห็นไหมจากการที่นายร้อยนะครับ ไปถึงสารวัตรถึงผู้กำกับ คือเวลาตำรวจเขาดำเนินคดีเนี่ย เขาจะรับผิดชอบคนเดียวนะครับ เขาจะให้คนนี้รับผิดชอบคดีนี้ มันจะไม่ไปถึงแบบเฮ้ยเรื่องนี้ต้องให้สารวัตรสอบสวน เลยสารวัตรสอบสวนแล้วไปผู้กำกับ คือมันขั้นตอนมันเยอะนะครับ จุดสุดท้ายคืออะไรโอนเงินไปตรวจสอบ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันนะครับ
จริงๆในเรื่องของแก๊ง call center รูปแบบคล้ายๆกันเพียงแต่เปลี่ยน story ไปเรื่อยๆ นะครับทำยังไงก็ได้ให้ผู้เสียหายเนี่ยตกใจกลัว นะอันนี้คือรูปแบบหลักเลยที่เขาใช้ ซึ่งที่ผ่านมาแรกๆก็จะใช้เป็นเรื่องของมีพัสดุไปรษณีย์ตกค้างส่งมาให้นะครับหลังจากที่พอเราติดต่อไปแล้วก็จะสอบถามว่าไอ้พัสดุไปรษณีย์ที่ว่าเนี่ยเป็นของเราไหมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้า step ต่อไปแล้วว่าเราติดต่อคุยกับเขาด้วยนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะขอข้อมูลส่วนบุคคลของเราเช่นหมายเลขบัตรประชาชนเพื่อเอาไปเช็คในระบบ หลังจากเช็คเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่ามันมี
อะไรที่ผิดกฎหมายอยู่
ข้อมูล อะไรที่ผิดกฎหมายเช่น บัตรเครดิตนะครับจำนวนมากสมุดบัญชีธนาคารจำนวนมากเป็นชื่อของคุณ ซึ่งเชื่อว่าคุณเนี่ยน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกแต่ว่ามันมีแก๊งมิจฉาชีพเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ไปติดต่อเจ้าที่เนี่ยเขาก็จะทำการอายัดเงินทั้งหมดเพราะมันไปเกี่ยวพันกับการกระทำความผิด ซึ่งถ้าเกิดคุณยินดีให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันก็จะช่วยจับคนร้ายได้แล้วตัวคุณเองก็จะไม่มีปัญหา คือเขาจะพยายามหว่านล้อมให้เห็นว่าคุณไม่ได้กระทำความผิด แต่ถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือคุณจะเดือดร้อนเพราะเขาจะต้องอายัดเงินทั้งหมดที่มีทุกแบงก์เพราะเขาไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของคนร้ายอันไหนเป็นของคุณ นะครับหลังจากนั้นเจ้าที่ก็จะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้ทำเรื่องนี้โดยตรงก็จะให้ติดต่อกับเจ้าที่ตำรวจ สะดวกจะไปพบเองไหมเขาจะเลือกที่ไกลเช่นเราอยู่กรุงเทพจะเลือกที่เชียงใหม่เชียงราย ประชาชนร้อยทั้งร้อยก็ต้องบอกว่าไม่สะดวก เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวส่งไลน์ให้หรือให้คุยทางไลน์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลคุยกัน มันก็เลยทำให้เหมือนกับประชาชนเริ่มไว้วางใจเห็นเจ้าหน้าที่แต่งตัวมีเครื่องแบบจริง นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการบอกว่าให้ไปติดต่อกับผู้กำกับสถานีเพื่อที่จะให้มันมียกระดับความน่าเชื่อถือว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยรับรู้เรื่องพวกนี้ด้วย สุดท้ายเรื่องของตรงนี้ทั้งหมดก็คือว่า คุณไปเกี่ยวพันแล้วดังนั้นคุณต้องโอนเงินเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์
อืม
ถ้าคุณโอนเงินมาได้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องในบัญชีนี้ เขาก็จะโอนเงินคืนให้แล้วเนื่องจากว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นภารกิจลับ คุณถ้าคุณไปบอกคนอื่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะมันต้องดำเนินการตามกระบวนการต้องอายัดเงินทั้งหมดก่อน คนมีเงินจำนวนเยอะๆเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าต้องมาอายัดเงินเขาทันทีหมายความว่าธุรกิจเขาเสียหายทันที นะครับแต่จุดนี้มันมีจุดช่องว่างนิดหนึ่งตรงที่เรายังไม่ได้ยืนยันเลยว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหมมีตัวตนจริงไหม
ครับ
call center โทรมาหาเราปลอมเบอร์ได้ แต่เราโทรกลับเบอร์นั้นโทรไม่ติดนะครับ
อืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่คนไม่เข้าใจเทคโนโลยีแต่ถ้าเราเข้าใจเทคโนโลยีตรงนี้ก็คืออย่างที่ผมนำเรียน ไม่ว่าจะบอกว่าติดต่อคุณฟอกเงินอ่ะคุณชื่ออะไรยศนามสกุลอะไรขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวติดต่อกลับแค่นี้ฮะเขาก็จะไปหาเหยื่อรายใหม่ แล้วถ้าเราติดต่อไปที่เบอร์นั้นก็อาจจะได้เป็นเบอร์เจ้าที่ที่แท้จริงนะครับแต่ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตัวเองนะครับ
ครับผม
ครับและนี่ก็เป็นคำเตือนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเตือนให้เรารับรู้ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่าไปเชื่อ นะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินมาตรวจสอบหรืออะไรเนี่ยมัน ตำรวจจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ ไม่มาใส่ใจขนาดนั้นหรอกครับและที่สำคัญเนี่ย ไม่มีตำรวจที่ไหนหรอกครับที่จะบอกโจร ที่จะบอกล่วงหน้าเฮ้ยคุณมีคุณมีความผิดนะผมกำลังจะบอกคุณนะว่าคุณผิด ผมกำลังจะช่วยคุณนะผมจะตรวจสอบการเงินคุณนะไม่มีหรอกครับเขาจะออกหมายเรียกมาก่อน หรือไม่ก็ออกหมายจับที่สำคัญเนี่ยถ้าเขารู้ว่าคุณจะหลบหนีเขาจะออกหมายจับแล้วมาจับคุณเลยนะถ้าคุณทำความผิดคุณไม่ต้องกลัวว่าจะต้องโอนเงินมาตรวจสอบหรอกครับเขาอายัดบัญชีคุณได้เองเลยนะครับก็ฝากไว้คิดนะก็หวังว่าคงไม่เป็นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกันนะครับ